ไม่มีใครคาดคิดว่าข้อตกลงจะแห้งแล้งขนาดนี้ ยกเว้นโจเหลียงหยุน เขามีความเข้าใจอย่างเต็มที่ในวิสัยทัศน์ของตัวเองความ ความมั่นใจอย่างแท้จริงในการกำหนดราคาของเขา เขาเชื่อมั่นว่าตราบใดที่คุณได้เห็นทางกายภาพและสามารถสะสมได้ ยี่สิบ ล้านคนจะไม่พลาดการรั่วไหลครั้งใหญ่นี้ ท้ายที่สุดมือที่อยู่ด้านล่างสามารถสร้างรายได้ไม่กี่ล้านโอกาสดังกล่าวไม่บ่อยนัก ผู้เข้าแข่งขันอีกเก้าคนได้ยินนักสะสมอันดับหนึ่งลงโดยตรงหัวใจถึงแม้จะหดหู่แต่ก็อยู่ในความคาดหมายเช่นกันพวกเขาอยู่ในมือด้วยรู้ว่าพระพุทธรูปทองแดงองค์นี้คุ้มค่ากับราคาอย่างแน่นอน และฉากเดียวในฉากทั้งหมดที่น่าตกใจจนไม่มีส่วนเพิ่มเติมคือตามคนขายข่าว ในเวลานี้สีหน้าของเขาเป็นเพียงสุนัขลูกตาจ้องมองใหญ่ตายจ้องไปที่พระพุทธรูปทองสำริดทำซ้ำหัวใจเพื่อถามตัวเองว่าตึกนี้สามารถมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ตึกชิ้นนี้จะมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ได้อย่างไร เมื่อเขายังอยู่ในอาการช็อกและไม่ฟื้นคืนสติโจเลียงยุนได้ส่งข้อมูลการรวบรวมของเขาไปยังนักสะสมอันดับหนึ่งจากยันจริงแล้ว นักสะสมอันดับหนึ่งก็เปิดธนาคารโทรศัพท์มือถือของเขาทันทีและโอนเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เข้าบัญชีของโจเลียงยุนโดยตรง ต่อจากนั้นเขาพูดกับโจเหลียงหยุนว่า บอสโจโอนเงินให้คุณแล้วคุณตรวจสอบแล้ว โทรศัพท์มือถือของโจเลียงยุนก็ได้รับข้อความในเวลานี้เช่นกันและเนื้อหาของข้อความแสดงให้เห็นว่าบัญชีของเขาที่ธนาคารได้รับการโอนเงินสด ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และชื่อผู้ชำระเงินคือเคียนจิงมิ่ง โจเหลียงหยุนจงใจปล่อยให้ด้านข้างของผู้ขายเห็นข้อความจากนั้นต่อหน้าผู้ขายเปิดธนาคารออนไลน์ของเขาในเวลานี้ยอดคงเหลือของบัตรธนาคารแสดงให้เห็นว่าบัญชีของเขามีทั้งหมด สองพันยี่สิบ ล้านหยวน จากนั้นเขาก็เปิดรายละเอียดรายรับรายจ่ายเพื่อให้ผู้ขายเห็น ยี่สิบ ล้านเข้าบัญชีรายละเอียดเฉพาะของเนื้อหา ในเวลานี้ผู้ขายกลับมาจากความตกใจเขาได้ตระหนักดีว่าเกิดอะไรขึ้นต่อหน้าเขาตระหนักว่าโจเหลียงหยุนพึ่งพาการรวบรวมพระพุทธรูปสำริดปลอมของเมื่อวานนี้ได้รับมากกว่า สิบเก้า ล้าน ในใจเขาอิจฉามากจนไม่เข้าใจว่าของแบบนี้มีค่าเงินมากขนาดนี้ได้อย่างไร เขาทำงานหนักในถนนโบราณมาหลายปีไม่ต้องพูดถึง ยี่สิบ ล้านไม่ถึง สองแสน ยังไม่ได้เก็บเงินเงินที่ได้รับทุกปีเพื่อลบอาหารและเครื่องดื่มและค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่เหลือแม้แต่ สี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น ส่งผลให้คนไปร้านขายของเก่าข้างถนนธุรกิจค้อนมีรายได้เกือบ ยี่สิบ ล้านดังนั้นการเปรียบเทียบลงเขาอยากตายในหัวใจมี ด้วยเพราะความหึงหวงดังนั้นเขาจึงทำให้โจเหลียงหยุนมีความคิดเกี่ยวกับกฎหมายของตัวเองอย่างสมบูรณ์เมื่อมองไปที่นักสะสมคนหนึ่งพูดโดยไม่รู้ตัวสุภาพบุรุษคนนี้คุณใช้เงินยี่สิบล้านเพื่อซื้อสิ่งนั้นจริงๆเหรอ เมื่อเห็นเขาพูดเพื่อเลิกการสนทนาโจเลียงยุนไม่ได้พูดอะไรแต่กลับยิ้มเล็กน้อยและยื่นพระพุทธรูปทองแดงในมือให้อีกฝ่ายยิ้มนายเฉียนพระพุทธรูปทองแดงองค์นี้เป็นของคุณ เคียนจิงมิ่งพยักหน้าโดยไม่สนใจคำถามของผู้ขายและหยิบพระพุทธรูปสำริดอย่างระมัดระวังห่อด้วยผ้าไหมแล้วใส่ลงในกระเป๋าของเขา นักสะสมคนอื่นๆเห็นว่าผู้คนได้เงินและสินค้าเสร็จแล้วรู้ว่าคราวนี้ที่จะรับการรั่วไหลนั้นสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์ดังนั้นพวกเขาจึงต้องบอกลาและจากไป เคียนจิงมิ่งจะทองแดงพระพุทธรูปหลังจากคอลเลกชันจากนั้นไปที่โจเลียงยุนโค้งมือของเขากล่าวว่าเจ้านายโจฉันต้องรีบกลับไปที่ยันจริงฉันจะอำลาก่อนในอนาคตสิ่งที่ดีคุณสามารถติดต่อฉันโดยตรงฉันคนนี้เสนอราคาเร็วที่สุดตราบใดที่สิ่งที่ถูกต้องราคาถูกต้องฉันจะให้เงินทันที โจเหลียงหยุนยิ้มและพูดว่าโอเคถ้ามีสิ่งดีสิ่งดีในอนาคตฉันจะเป็นคนแรกที่แจ้งให้คุณทราบ เคียนจิงมิ่งพยักหน้าและหลังจากนั้นเขาก็กำลังจะจากไปพร้อมกับคนสองคนที่มากับเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้ขายก็กังวลมากจนรีบเดินตามพวกเขาไปอีกก้าวหนึ่งและพูดด้วยใบหน้ากังวลว่านายเฉียนคุณไม่สามารถซื้อสิ่งนี้ได้ มันเป็นของปลอม เคียนจิงมิ่งมองไปที่เขาและขมวดคิ้วถามด้วยวาทศิลป์คุณไม่ใช่เพื่อนของบอสโจเหรอ ทำไมคุณถึงทำลายบอสโจในเวลานี้ แม่ค้ารีบพูดว่าฉันไม่ใช่เพื่อนของเขาฉันแค่มาที่นี่เพื่อดูความสนุกฉันไม่รู้ว่าเขากล้าโกงคุณด้วยเงินยี่สิบล้านดอลลาร์ เคียนจิงมิ่งหัวเราะและเยาะเย้ยฉันเล่นกับทองแดงมาหลายสิบปีแล้วฉันยังสามารถบอกได้ว่ามีบางอย่างจริงหรือปลอมไม่ต้องพูดถึงว่าผู้เชี่ยวชาญคนนี้ที่อยู่ข้างๆฉันเป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียงที่สุดในสาขาทองแดงในประเทศแม้แต่ชายชราของเขาก็คิดว่าไม่มีปัญหากับสิ่งนี้แล้วมันกลายเป็นของปลอมในปากคุณได้อย่างไร แม่ค้ากระวนกระวายและกระทืบเท้าอะทำไมคุณไม่เชื่อฉันสิ่งนี้เป็นจริงได้อย่างไรเขาใช้เงิน สามแสน ดอลลาร์เพื่อรวบรวมเมื่อวานนี้และทั้งจินลิ่งแอนทีคสตรีทรู้ว่าเขาถูกโกงเงิน สามแสน ดอลลาร์นั้น ไม่ได้มาจากราชวงศ์หมิงด้วยซ้ำมันเป็นของปลอมปลอม เคียนจิงมิ่งคำรามและหัวเราะคุณพูดถูกสิ่งนี้ไม่ได้มาจากราชวงศ์หมิงจริงๆเพราะมันมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือและเนื่องจากมันมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือมันจึงคุ้มค่ากับราคา เคียนจิงมิงกล่าวเสริมว่าฉันเคยเห็นวิดีโอที่คุณแสดงให้ฉันเห็นมาก่อนคนในวิดีโอเป็นคนธรรมดาอย่างสมบูรณ์ตอนนี้ดูเหมือนนะว่าไม่เพียงแต่เขาเป็นคนธรรมดาเท่านั้นพวกคุณทุกคนที่เชื่อในวิดีโอนั้นเป็นฆราวาสพวกคุณทุกคนไม่สมควรกินชามของเก่า แม่ค้าไม่คาดคิดว่าของนั้นมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือจริงๆเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายตั้งใจจะซื้อมันไปเขาก็ไม่สนใจน้อยลงและรีบพูดว่าแต่ของที่เขาซื้อมีราคาเพียง สามแสน ดอลลาร์แต่เขาขายให้คุณในราคา ยี่สิบ ล้านดอลลาร์มันยากที่จะหาคนใจดำแบบนี้ในโลกทั้งใบ เคียนจิงมิงส่ายหัวและหัวเราะไอ้ย่าผู้คนมักพูดว่าผู้คนเกลียดผู้คนหัวเราะเยาะผู้คนในตัวคุณฉันเห็นมันจริงๆคุณคิดว่าเจ้านายโจได้รับเงินมากมายหัวใจของเขาไม่สบายใจแต่ในความคิดของฉันเจ้านายโจสามารถหาเงินได้มากมายมันเป็นวิสัยทัศน์และความสามารถของเขาทั้งหมดเนื้อหาของวิดีโอนั้นคุณรู้ไหมว่าผู้จัดการเฉินในวิดีโอเดิมมีโอกาสรับการรั่วไหลครั้งใหญ่นี้แต่ดวงตาของเขาขุ่นมัวเขามองไม่เห็นการรั่วไหลครั้งใหญ่แต่เขามองไม่เห็นการรั่วไหลครั้งใหญ่แต่ดวงตาของเขาขุ่นมัวอาเขามองไม่เห็นอาบอสโจเห็นแล้วบอสโจควรได้รับเงินจำนวนนี้ เคียนจิงมิ่งพูดจังหวะเล็กน้อยพูดต่อโอ้ใช่คุณไม่สามารถพูดได้ว่าเจ้านายประจำสัปดาห์ที่จะขายพระพุทธรูปทองแดงยี่สิบล้านให้ฉันคือหัวใจสีดำเพราะเจ้านายประจำสัปดาห์เห็นได้ชัดว่ารั่วไหลให้ฉันสิ่งนี้ถ้าคุณไปที่ยันจริงในการประมูลแล้วยิงไปที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดล้านไม่มีปัญหาดังนั้นหัวใจของฉันไม่เพียงแต่อย่าคิดว่าเจ้านายของสัปดาห์สีดำแต่ยังขอบคุณเขามากไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนที่จะทำเงินแล้วเสียใจมากที่เห็นเจ้านายของสัปดาห์หาเงินให้แกยากแล้วฉันขอโทษฉันทำได้แค่ทำให้มันยากสำหรับคุณ อัญประกาศคู่จุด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 นี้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 ผู้ขายในขณะนี้สูญเสียความคิดและวาจาของเขาอย่างสมบูรณ์เขาวิตกกังวลและเหงื่อออกฟันของเขาถูกกัดทั้งหมดในตอนท้ายของปัญญาของเขาเขาสามารถพูดโดยไม่รู้ตัวว่านั่น อืมหรือคุณไม่ลองดูให้ละเอียดเผื่อว่าสิ่งนั้นจะมีปัญหา เคียนจิงมิ่งถอนหายใจและพูดกับโจลิงยุนบอสโจดูเหมือนว่าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจของถนนโบราณแห่งนี้จะไม่เป็นมิตรในอนาคตบอสโจจะต้องดูแลตัวเอง โจเลียงยุนโค้งมือและยิ้มขอบคุณคุณเคียนที่เตือนฉันฉันคิดว่าสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่นี่ยังคงเป็นมิตรมากในแง่หนึ่งมิฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะมาที่นี่เพื่อนของฉันทำให้ฉันรั่วครั้งใหญ่คุณสามารถเห็นได้ทั้งถนนมีหน้าร้านมากมายแค่ความอ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดของฉันอันเป็นผลมาจากสิ่งดีสิ่งดีเช่นนี้แต่ก็ให้ฉันรับมันด้วยฉันทำได้แค่กล่าวขอบคุณ เพื่อนๆที่ให้รางวัลฉันด้วยอาหาร เมื่อเคียนจิงมิ่งได้ยินสิ่งนี้เขาก็หัวเราะสองสามครั้งทันทีและพูดว่าดีดีดี บอสโจไม่ใช่คนธรรมดาที่มีความเข้าใจนี้จริงๆ ในอนาคตหากคุณมีโอกาสไปที่ยันจิงอย่าลืมติดต่อเคียนมูและดื่มเครื่องดื่มดีๆที่บ้านของเคียนมู ดีโจเหลียงหยุนพยักหน้าและพูดว่าแน่นอน เคียนจิงมิ่งยิ้มและพูดว่ามันสายไปแล้วฉันจะลาก่อนลาก่อน เคียนจิงมิงและกลุ่มสามคนของเขาหันหลังกลับและออกจากเจิ้นเบาเอ็กอวนในขณะที่ผู้ขายยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่มองไปที่ด้านหลังของพวกเขาที่อยู่ห่างไกลทั้งคนราวกับว่าเขาเสียสติ เมื่อเห็นเขาราวกับว่าเขาสูญเสียจิตวิญญาณโจเหลียงหยุนจึงคืนโทรศัพท์มือถือให้เขาและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเราเห็นด้วยกับกฎหมายและข้อบังคับสามฉบับแต่แทนที่จะปฏิบัติตามคุณยังคงคิดที่จะทำลายฉันเนื่องจากคุณไม่มีเมตตาอย่าโทษฉันว่าเป็นคนไม่ชอบธรรมจากนี้ไปคุณกับฉันไม่ควรมีส่วนเกี่ยวข้องกันอีกต่อไปและอย่าทักทายกันเมื่อคุณเห็นกันแค่แซงทำเป็นว่าคุณไม่รู้จักกัน แม่ค้าคนนั้นโกรธและอยากตายอยู่แล้วเมื่อเห็นว่าโทรศัพท์มือถือถูกส่งคืนเขาจึงรีบคว้ามันและวิ่งออกไปพร้อมกับก้าว หลังจากออกไปเขาก็โทรหาเฉินยู่เฟยทันที เฉินยู่เฟยเพิ่งมาถึงจิคิงฮอลล์ในเวลานี้ก้นของเขายังไม่ได้นั่งลงและเขาก็ได้รับสาย ทันทีที่โทรเข้ามาเขาก็รีบถามโจเลียงยุนเป็นอย่างไรบ้าง คุณแย่ไปรอบๆและได้รับข่าวอะไรไหม หัวใจของแม่ค้าคนนั้นกลั้นใจว้าวและร้องไห้ออกมาสะอื้นให้เฉิน ผู้จัดการเชนผู้จัดการของฉันเชนอา เฉินยู่เฟยตกใจและรีบพูดว่าคุณพูดไม่ถูกถ้าคุณมีเรื่องจะพูด คุณร้องไห้เกี่ยวกับอะไร F ดอกจัน ซี เค ทำให้ดูเหมือนฉันตายไปแล้วร้องไห้ด้วยความอาลัย แม่ค้าร้องไห้และพูดว่าผู้จัดการเฉินผมไม่สามารถควบคุมหัวใจของฉันแข็งกระด้างอา มีอะไรผิดปกติเฉินยู่เฟยโกรธกำลังสูบบุหรี่ครึ่งหนึ่งแหย่เข้าไปในที่เขี่ยบุหรี่อย่างแรงกระทุ้งสองสามครั้งจะถูกแหย่ออกมากระตุ้นอย่างใจร้อนคุณเอฟดอกจันกิ้งดีที่สุดในประโยคถัดไปเพื่อให้ฉันตรงประเด็นมิฉะนั้นให้ฉันออกไป เข้าประเด็นแม่ค้าพึมพำด้วยเสียงสะอื้นแล้วร้องว่าสบายดีฉันจะตรงประเด็นตั้งใจฟังพระพุทธรูปสำริดที่คุณยึดเมื่อวานนี้โจเลียงยุนเพิ่งขายมัน มันถูกขายในราคา ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ร่างของเชนยูเฟเดินกระเพลกเลื่อนจากโซฟาไปนั่งบนพื้นโดยตรงเขาไม่สนใจความเจ็บปวดที่ก้นของเขาน้อยลงและถามโดยไม่รู้ตัวด้วยเสียงอันดังยึด ยึดน้อยลง แม่ค้าก็คำรามเสียงดัง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ทั้ง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์อาคนเหยียนจริงถึงนักสะสมรายใหญ่ทุ่มเงิน ยี่สิบ ล้านซื้อไปต่อหน้าฉันเพื่อโอนบัญชีคนแม้แต่ขนตาก็ไม่กระพริบตาแม่ของเขา ฉันนี่มาเฉินหยูเฟยสองตาผมสีดำตื่นตระหนกตัวสั่นถามว่าคุณ คุณเพิ่งบอกว่าเป็นความจริงนามสกุลโจขายสิ่งนั้นในราคา ยี่สิบ ล้านดอลลาร์จริงๆเหรอ แม่ค้าร้องไห้และพูดว่าโกหกคุณฉันตายทั้งครอบครัว มันคือ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ เฉินอวีเฟยสาปแช่งไอ้นั่นจากเหยียนจริงบ้าหรือเปล่า เขาใช้เงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เพื่อซื้ออึนั้นคืนถ้าเขารู้ว่าเขาถูกหลอกเขาจะต้องฆ่าโจเหลียงหยุน แม่ค้าพูดอย่างไม่พอใจว่าฉันจะใช้ชีวิตแบบ F ดอกจันกิ้ง ผู้คนนักสะสมรายใหญ่ของยันจริงไม่รู้ว่ามีความสุขแค่ไหนพวกเขาสามารถพูดได้ว่าพระพุทธรูปทองแดงไม่ได้เลียนแบบราชวงศ์หมิงผู้คนจริงจังกับพระพุทธรูปสำริดทองราชวงศ์ซ่งเหนือ ชื่อวิทยาศาสตร์ที่จะมาดูเหมือนจะเรียกว่าสิ่งที่ซูปินโตให้เกียรติพูดอะไรในการประมูลอย่างน้อยก็ขายได้ สองพันเจ็ดสิบแปด ล้านโจเหลียงหยุนขายเขา ยี่สิบ ล้านเขากำลังเก็บการรั่วไหล อึเฉินหยูเฟยกระโดดสูงสามฟุตทันทีกระโดดขึ้นยืนและสาปแช่งคุณพูดอะไร คุณกำลังบอกว่าสิ่งนั้นมาจากราชวงศ์ซ่งเหนือไม่ได้หมายความว่าเมื่อวานมีคนเอาพระพุทธรูปสำริดมูลค่า ยี่สิบ ล้านดอลลาร์มาขอขายให้ฉันในราคาไม่กี่แสนดอลลาร์และไม่เพียงแต่ฉันไม่ได้ขอมันแต่ฉันยังบ่อนทำลายเขาด้วยแล้วสิ่งนี้เท่านั้นที่อนุญาตให้โจเหลียงหยุนซื้อมันและทำเงินได้ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ถูกต้องแม่ค้าก็ดูสนุกและพูดอย่างไม่พอใจว่าผู้จัดการเฉิน หากคุณทิ้งพระพุทธรูปสำริดไว้ข้างหลังเมื่อวานนี้คุณจะเป็นคนที่มีรายได้ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในวันนี้ คุณพลาดเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ผู้จัดการของฉันเฉิน เฉินยู่เฟยรู้สึกราวกับว่าหน้าอกของเขาถูกก้อนหินทุบเป็นล้านตันและเขาเกือบจะคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ความคิดที่จะพลาดเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เขากัดฟันและดวงตาของเขาคำราม ยี่สิบ ล้าน อ้อฉัน F ดอกจัน ซี เค คุณปู่ลุงคนที่สองของคุณ